นอกจากนี้นะครับ มันมีสามสโมสรสโมสรที่มาล่าสุดในดีลของชากิเนียก็คือนาโปลีนะครับ มิลานในชากิเนียเนี่ยนะครับการจะกลับอิตาลีเนี่ยอาจจะไม่ง่าย เพราะว่ามีทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับโดยเฉพาะสเปอร์กับแอสตันวิลล่าสนใจชากิเนียนะครับสามสิบห้าล้านยูโร รายงานจากปารีสนะครับผ่านเคิร์กออฟไซด์นะครับ เงินสามสิบห้าล้านยูโรเนี่ยนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ยินดีรับข้อเสนอของชากิเนียนะ รับหมดเลย ใครจะได้ระหว่างวิลล่าสเปอร์แล้วก็นาโปลีเนี่ย ชากิเนียเนี่ยการจะกลับอิตาลีนั้นไม่ง่ายเพราะว่าสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็สนใจเขาอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเวลานี้นะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคของหลายๆทีมอะ ถ้าดูกันจริงๆนะนักเตะเหล่านี้ มักจะมีค่าจ้างที่แพง นาโปลีเนี่ยนะครับอาจจะไม่ชอบชากิเนียตรงไหน